กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew Rampage วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยใน Rampage ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็จะเป็น Battle Royale นะครับที่ชิงเงินกว่า สามแสน ดอลลาร์ เอ็ดดี้ คิงสตันครับกับ Otis ที่ออกมาหาเรื่อง House of Black และการปะทะกันอีกครั้งนะครับของ The Acclaimed กับกลุ่มของ Jay Lethal วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรก Battle Royale ชิงเงิน สามแสน ดอลลาร์นะครับตัวแมตช์ถือว่าออกมาสนุกดีนะครับเพราะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันมีการต่อสู้ของเนื้อเรื่องแต่ละคนยัดไว้โดยตลอดนะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคิปเซเบียนกับ Orange Cassidy นะครับ Dark Order กับทีมของ Rush ในช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Blackpool Combat Club แล้วก็ Top Flight รวมทั้งเรื่องราวของ Jon Moxley แล้วก็ Hangman ด้วยนะครับด้วยความที่มันไม่ได้มีแต่แมตช์เนี่ยมันก็เลยมีอะไรให้เราดูอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าตัวแมตช์ตั้งแต่ต้นจนช่วงกลางท้ายๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับคือมันมี spot ที่ดีอยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันมาสนุกแค่ช่วงสุดท้ายเท่านั้นนะครับตอนจบนะครับ Top Flight เนี่ยช่วยกันเหวี่ยงคลาวดิโอตกเวทีและกลายเป็นผู้ชนะได้เงิน สามแสน ดอลลาร์ไป ตัดภาพมาที่เอ็ดดี้คิงสตันกับโอทิสเปิดตัวออกมานะครับเอ็ดดี้คิงสตันเนี่ยบอกว่าพวกเราจะพูดให้ไวที่สุดเลยเราเห็น House of Black เนี่ยออกมากระทืบคนไปทั่วรวมทั้งเด็กของฉันโอทิสด้วยเพราะฉะนั้นโผล่หน้าออกมาให้ฉันกระทืบพวกนายได้แล้วจะดับไฟจะเปิดไฟจะทำอะไรก็เรื่องของพวกนายโผล่หัวออกมา House of Black โผล่มาที่หน้าจอนะครับแล้วก็บอกว่า มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิเอ็ดดี้มันขึ้นอยู่กับเวลา ฉันกำลังคิดอยู่ว่าถ้าศัตรูของศัตรูเนี่ยคือมิตรแล้วมิตรของศัตรูที่ฉันช่วยเหลือเอาไว้จะกลายเป็นศัตรูด้วยหรือเปล่า มันน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เอ็ดดี้คิงสตันกับโอทิสก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ ตัดภาพมาที่แดเนียลกราเซียแล้วก็แซมมี่กาวาร่านะครับแดเนียลกราเซียเนี่ยถูกถามว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างที่จะต้องมาจับคู่กับแซมมี่กาวาร่า แดเนียลกราเซียบอกว่าฉันไม่ชอบนายแซมมี่ฉันไม่ชอบทรงผมของนายฉันไม่ชอบการแต่งตัวของนายแต่คริสบอกว่าเราต้องทำงานร่วมกันฉันเป็นมืออาชีพพอและฉันจะทำงานเป็นทีมฉันจะ support นายเท่าที่จะทำได้ แซมมี่กาวาร่าบอกว่ามือโปรงั้นเหรอ นายเป็นมือโปร ของความผิดพลาดเลยล่ะ นายต้องฟังฉันให้ดีนะนายรู้ไหมว่านายต้องการอะไรนายต้องการการกอดเพื่อนเพราะว่าเราคือครอบครัวเราจะได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันในปีใหม่นี้พวก ตัดภาพมาคู่สองครับเจดคาเกลเจอกับเวอร์ทีวิเซน ตัวแมตช์เนี่ยถึงจะยาวนะครับแต่ก็เป็นการกระทืบฝั่งเดียวของเจดคาเกลจนเอาชนะไปอย่างง่ายดายตอนจบนะครับเจดคาเกลเนี่ยกระโดดถีบกดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ก่อนคู่เอกนะครับ ทีมของเจริเทลเนี่ยบอกว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเรากระทืบแม็กแคสเตอร์ไปแล้ว ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเวลาของคนที่เหลือ และไม่ใช่แค่นั้น คืนนี้พวกเราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าพวกเราเนี่ยดีกว่า The Acclaimed The Acclaimed บอกว่า พอแล้วพอแล้ว พวกนายชอบเล่นเกมสินะ แต่พวกเราเนี่ยจะโชว์ให้พวกนายเห็นว่าพวกเราเจ๋งแค่ไหน พวกนายจงฟังให้ดี เพราะว่าทุกคนรัก The Acclaimed ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับแอนโทนีโบวิน Daddy Ass เจอกับเจฟจาเรตแล้วก็เจริเทลนะครับ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเค คือมันมีช่วงปล้ำช่วงพักที่ลงตัวพอสมควรนะครับ ถึงแม้มันจะมีช่วงเนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่ว่ามันมีลูกเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ มันไม่ใช่การนอนเฉยๆเฉยๆไม่มีอะไร ทางด้านของเจฟจาเรตเนี่ยเขาจะหาช่องมาโกงตลอด ทำให้ถึงแม้มันเป็นช่วงพักมันก็ยังมีอะไรให้ดูอยู่นะครับ แต่ว่าความตื่นเต้นในตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อย แล้วก็ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ ตอนจบเนี่ยซันเจดัตขึ้นมาจุ้งไข่ Daddy Ass ตามด้วยเจริเทลมาใส่ Lethal Rejection กดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรก Orange Cassidy กับ Kip Sabian เนี่ยไล่กระทืบกันไปจนหลังฉาก เหตุการณ์ที่สองนะครับแฮงแมนเนี่ยขึ้นมาอัดจอห์นม็อกซ์ลีย์เหตุการณ์ที่สามนะครับเอ็ดดี้คิงสตันโอทิสเนี่ยถูก House of Black เนี่ยปั่นหัว และเหตุการณ์ที่สี่นะครับแซมมี่กาวาร่าบอกว่าเขากับแดเนียลกราเซียเนี่ยจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้ สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรก Battle Royale ชิงเงิน สามแสน ดอลลาร์ Top Flight เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองนะครับเจคาเกลเจอกับเวอร์ทีวิเซนเจคาเกลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามนะครับแอนโทนีโบเวนกับ Daddy Ass เจอกับเจฟจาเรตแล้วก็เจริเทลนะครับเจฟจาเรตกับเจริเทลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์นะครับวันนี้เนี่ยเอาจริงๆก็กลางๆนะครับถึงแม้ว่าช่วง Battle Royale เนี่ยมันจะมีอะไรสนุกๆบ้างในช่วงท้าย แต่ว่าคู่อื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเจคาเกลที่เป็นแมตช์ที่ยาวแต่ว่าไม่มีประโยชน์อ่ะมันคือการเตะการต่อยการเดินการโพสท่าไปเรื่อยๆนะครับป้าเหมือนมีเวลา สาม ชั่วโมงอ่ะแถมตัวแมตช์เองก็ไม่ได้มีการพลิกกลับอะไรเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการออกมากระทืบคนอย่างเดียวอ่ะมันแทบจะไม่ใช่แมตช์มวยปล้ำด้วยซ้ำนะครับเอาจริงๆเนี่ยการปล้ำของ Rampage ในวันนี้ไม่ใช่แมตช์ที่จะ enjoy ได้สักเท่าไหร่นะครับถึงแม้แมตช์แท็กทีมจะทำออกมาได้ไม่แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกถึงขนาดที่ว่าจะยกระดับคุณภาพของทั้งโชว์ขึ้นมาได้ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักก็คงเป็นเรื่องของเอ็ดดี้คิงสตันแล้วก็โอทิสกับ House of Black นี่แหละนะครับที่จั่วหัวมาได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว คือ มันไม่ต้องการการทุบตีให้ยากลำบากอ่ะมันแค่สร้างความไม่เชื่อใจเท่านั้น ซึ่งเรามองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ และเหมาะกับกลุ่มของ House of Black มากๆนะครับเพราะว่า House of Black เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่สร้างความหลอนความปั่นประสาทมาตลอด การทำเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะส่งเสริม character ของกลุ่มได้ดีทำให้มันมีอะไรที่น่าสนใจที่เป็นจุดเด่นจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ออกมากระทืบกระทืบกระทืบแล้วก็จบจบไป มันทำให้ทุกคนเกิดคำถามแบบเดียวกันว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มันจะเกิดการหักหลังไหม มันจะเป็นแบบที่คิดหรือเปล่านะครับเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันทำออกมาให้เราได้คิด แล้วเราก็จะอินได้ไม่ยาก เรารู้สึกว่า การปั่นประสาทของ House of Black เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดี ซึ่งมันควรที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆ ในรูปแบบที่ต่างออกไปนะครับ เพราะว่าไอ้มุกพวกนี้เนี่ยมันใช้หลายครั้งก็ไม่ได้เนื้อออกไหมเพราะว่าเพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะตายตัวนะครับ แต่เรารู้สึกว่ามันควรที่จะมีอะไรในการปั่นประสาทแบบนี้เพื่อมันถึงจะเหมาะกับกลุ่มของ House of Black ดีนะครับ ส่วนในด้านของ Daniel Garcia กับ Sammy Guevara คือมันก็ดูโอเคแหละนะครับ เรามองว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะสู้กันเองเพื่อแย่งชิงตำแหน่งความเป็นหัวหน้าก็เป็นไปได้นะครับ อารมณ์แบบว่าแซมมี่กาวาร่าเนี่ยสั่งให้เดนิเอลกราเซียทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตามที่วางแผนไว้แบบนั้นแบบนี้ แล้วพอผลงานออกมาไม่ดีเนี่ยก็โทษเดนิเอลกราเซียว่าทำได้แย่นะครับ กดขี่เดนิเอลกราเซียต่างๆนานาจนสุดท้ายเนี่ยกราเซียก็ท้าเจออ่าแล้วก็มาดูกันว่าคนที่ชนะเนี่ยจะได้เป็นหัวหน้าหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้ามาใน way นี้เนี่ยเรามองว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเอากลุ่มของ Jericho Appreciation Society เนี่ยมาดันคนอื่นเท่านั้น แต่ว่ามันก็ยังเป็นการสร้างเรื่องราวแล้วก็ผลักดันกันเองภายในได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมของแซมมี่กาวาร่าแล้วก็เดนิเอลกราเซียเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเหมือนช่วงที่ถูกได้รับการผลักดันนะครับ เรามองว่าถ้ามันดันกันเองได้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดี ส่วนในด้านของ The Acclaim กับกลุ่มของ Jay Lethal นะฮะ ก็คิดว่าก็คงมีเรื่องราวกันต่อไปแหละ ผมมองว่า สอง กลุ่มนี้น่าจะมีเรื่องกันไปจนจนได้ชิงแชมป์อ่ะนะครับ ได้ชิงแชมป์แท็กทีม เราก็คิดว่ามันมันคงอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าดูเหมือน The Acclaim เนี่ยน่าจะแพ้ไป สอง รอบแล้วมั้ง รอบที่แล้วเนี่ยก็โดนเอากีตาร์ตีไปนะครับ แล้วรอบนี้ก็มาแพ้แบบแท็กทีมอีก ถึงแม้จะโดนโกงก็เถอะ แต่ก็เป็นเหตุจูงใจที่ดี ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้ชิงแชมป์แท็กทีมนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ถึงไม่ใช่เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ย แต่ก็อยากจะพูดสักหน่อย ก็คือเรื่องของเจดคาเกลครับ คือ วันนี้เนี่ยไม่รู้ด้วยว่าเหตุผลอะไรนะครับ แมตช์ถึงออกมาเป็นแบบนั้น การยำยาวๆฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยในแมตช์นะครับ การปล้ำแบบถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรอ่ะ ถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นช่วงโฆษณาก็เถอะ แต่เราก็มองว่ามันก็ควรมีการโต้กลับบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยๆ คนดูในสนามก็ยังยังได้สนุกกับโชว์อ่ะนึกออกไหม ต่อให้มันเป็นโฆษณาที่ไม่มีฉาย แต่ว่าคนดูในสนามก็ยังนั่งดูอยู่ไง เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันควรที่จะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยเนี่ยถึงแม้จะเป็นนักมวยปล้ำแบบ jobber ก็เถอะ และเจคาเกลจะเก่งชิบหายก็เถอะ แต่ว่าถ้าแมตช์มันถึงแบบ ห้า นาที หก นาทีอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามันก็ควรที่จะมีการโต้กลับให้คนดูได้เชียร์ ได้สนุกกับการการดูมวยปล้ำบ้างนึกออกใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าพอเข้าโฆษณาก็ปล่อยจางไปเลยไม่ทำอะไรกัน เพราะว่า เอาจริงๆเนี่ยตัวแมตช์นี้ไม่ได้มี spot อะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีเลยนะ แล้วก็มีการทุ่มจริงจังสักทีเดียวเองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีแค่ body slam ทีเดียวเลยครับ ที่เป็นท่าทุ่มมวยปล้ำจากนั้นก็เป็นการตบการเหวี่ยงอัดเข้ามุมการทุบการตี แล้วก็จบด้วยการกระโดดถีบเฉยๆ ไม่ได้ใส่ท่าไม้ตายด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ไม่ได้รับการใส่ใจมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะของการปล้ำแต่ว่ามันเป็นการไม่ใส่ใจคนดูในสนามเลยสักนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ aew Rampage นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ